แก๊งวัยรุ่นพัทยาเบี้ยวเงินหนุ่มไดรเวอร์เข้าพบตำรวจขอโทษและชำระค่าโดยสารแจงแค่เป็นการเข้าใจผิดเท่านั้นจากกรณีนายสิรวัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปีหนุ่มไดรเวอร์แอปพลิเคชันดังค่ายหนึ่งออกมาเตือนภัยผ่านสื่อมวลชนให้เพื่อนร่วมอาชีพระวังแก๊งวัยรุ่นพัทยาชายหญิง ห้า คนรับมาจากแถวชุมชนวัดธรรมสามัคคีพัทยาใต้ไปส่งบริเวณหน้าโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งซอยบงกชพัทยาใต้รวมระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรหลังจากนั้นเจอชักดาบค่าโดยสาร เจ็ดสิบ บาทแล้วปล่อยทิ้งรอเป็นชั่วโมงอ้างว่ารอเงินจากฝรั่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาตามที่ข่าวได้เสนอไปแล้วนั้นล่าสุดช่วงเช้าวันนี้นะคะมีรายงานว่าหลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกนาวินสินธุรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางละมุงไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะสั่งการให้พันตำรวจโทกรพงศ์สุขวิสิทธิ์รองผู้กำกับการสอบสวนพร้อมด้วยพันตำรวจตรีวุฒิพงษ์กาสาสารวัตรสืบสวนนำกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมเชิญตัวแก๊งวัยรุ่นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงโดยพบว่ามีด้วยกันห้าคนประกอบด้วยนางสาวธิดารัตน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือน้องฟ้าเด็ดพร้อมด้วยแฟนหนุ่มนายวุฒิโชติอายุ ยี่สิบสี่ ปีหรือกาฟิลคิ้วยักษ์รวมถึงตัวน้องชายน้องสาวอีกสามคนอายุตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม และ สิบหก ปีนะคะจากการสอบถามนางสาวธิดารัตน์หรือน้องฟ้าเด็ดเล่าว่าวันเกิดเหตุได้ให้แฟนหนุ่มกดเรียกรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันเพื่อพาน้องๆของเธอรวมทั้งหมดห้าคนตามภาพจากกล้องวงจรปิดขึ้นรถไปกินข้าวที่ร้านแม่แถวซอยบงกชพัทยาใต้เมื่อถึงจุดหมายปลายทางเธอได้บอกคนขับให้รอเงินค่าโดยสารจากพ่อเลี้ยงที่เป็นฝรั่งสักครู่เนื่องจากตอนนี้อยู่ธนาคารกำลังเอาแบงก์ดอลลาร์แลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลบาทแล้วเอาเงินเข้าบัญชีเงินฝากถึงจะสามารถโอนเงินมาจ่ายได้และด้วยความเกรงใจจึงเข้าไปสอบถามคนขับรถอยู่หลายรอบและบอกด้วยว่าไม่อยากให้รอแนะนำว่าให้คนขับเนี่ยทิ้งเลขบัญชีเอาไว้เดี๋ยวจะโอนให้หลังจากที่พ่อทำธุรกรรมเสร็จและยืนยันว่าไม่หนีอย่างแน่นอนแต่คนขับบอกว่ารอได้กระทั่งเธอกำลังเดินไปเอาของที่ร้านแม่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดจอดรถปรากฏว่าเมื่อเดินออกมาก็ไม่พบคนขับรถแล้วอย่างไรก็ดีจึงอยากจะขอโทษคนขับรถดังกล่าวที่ปล่อยให้รอนานจนเกิดความเข้าใจผิดและให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนด้วยต่อมานางสาวธิดารัตน์หรือน้องฟ้าเด็ดได้มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มไดรเวอร์คู่กรณีผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อปรับความเข้าใจนะคะโดยตัวน้องฟ้าเด็ดได้เอ่ยปากขอโทษคู่กรณีและยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะเบี้ยวค่าโดยสารและยินดีจะชดใช้ค่าโดยสารจำนวนเจ็ดสิบบาทในวันเกิดเหตุอีกด้วยขณะที่คู่กรณีซึ่งเป็นหนุ่มไดรเวอร์นะคะก็ยืนยันว่าไม่ติดใจเอาความในครั้งนี้และขอขอบคุณตำรวจที่ใส่ใจกับเรื่องนี้แม้จะเป็นคดีเล็กน้อยโดยสาเหตุที่นำข้อมูลไปโพสต์ลงกลุ่มสมาชิกก็เพื่อเตือนภัยเท่านั้นโดยผู้เสียหายนะคะก็ยืนยันว่าได้ข้อมูลมาจากเพื่อนไรเดอร์อาชีพเดียวกันว่าลูกค้ากลุ่มน้องฟ้ามักมีพฤติกรรมลักษณะนี้มาตลอดค่ะโดยน้องฟ้าได้ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงซึ่งมีการปล่อยให้รอเงินจริงแต่ไม่คิดจะเบี้ยวเงินหรือว่าค่าโดยสารหรือว่าหลบหนีแต่จะขอเลขบัญชีคนขับไว้แล้วโอนจ่ายให้ภายหลังหลังจากได้เงินแล้วทั้งนี้การพูดคุยกับน้องฟ้าเด็ดได้มีการขอชำระเงินค่าโดยสารกับหนุ่มไดรเวอร์คู่กรณีก่อนตำรวจจะลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งว่ากล่าวตักเตือนจัดทำประวัติแล้วปล่อยตัวไปนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสังหวันโกกะอินรายงาน